สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับป้าดย่อมบ่ได้เลยพี่เข็มป้าอำนวยนะครับผมพุ่นนะ อำนวยไปไปแล้วครับ
อาจารย์อำนวยแล้วไปยังปุ่นห้องแอดมิน
เราไปห้องแอดมินหยังผมบ่เข้าใจเลยไงไปดำๆมองๆไปยืนแบบ ผมก็สงสัยเนาะว่ามันเกิดอิหยังขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยครับ
ห้องแอดมินนี่
พี่เข็มกมลชัยยอมไม่ได้ฮะ
ตัวสงสัยบ่เนาะ ตัวสงสัยบ่
ไม่สงสัยแล้วเนาะป้าเฮา
แล้วไปยัง
บุกตัว ขันเฮาบ่ไปถามบ่เป็นเฮาบ่ฮู้เด้เฮาสิมาเก็บกำเก็บงำแต่ความสงสัยอยู่แบบนี้มันไม่ได้ไปเอาไปไปบุกตัว เอาถนนอาจสิแบบว่าครุขระจักหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวบอลเราก็ลาดปูนดอก บุ้ยพี่น้องเฮา
โอ้อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปาดได้ได้หยังกินเนาะครับ
ได้ยังกินเนาะ
ผัดปักตัวครับตำบักหุ่ง
ตำกินเองฮะ
ผัดปักตัวครับตำบักหุ่ง
ผัดบักทั่วก็ตำบักหุ่งคือผมผัดบักหุ่งตำบักทั่วอาจารย์ โอ้แม่คุณ
เอาเส้นแสบครับอาจารย์ครับโอ้ไปเฮาบัน
ครับครับ โอ้ทีมงานอาจารย์
เนี่ยเสียแล้วเฮ้ย
เสีย
บ่ได้การแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเผื่อบ่ได้ต้นไหม นี่บัด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ออกจากห้องแล้ว ไม่มาเร็วแท้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยัง
อาจารย์อำนวยยังมันหนีไปใส่บ้าง
ไปบอกเราออกมาเดี๋ยวนี้อาจารย์อำนวย
แล้วไปใส่เอาแล้วเข้าห้องแล้วไม่บอก
อืม เส
แล้วไปใส่
เสอาจารย์อำนวยคือเห็นยางมานี่เพราะอะไรยังไงอะไรยังไงแบบไหน
อะไรแบบไหน
ใครเป็นคนทำอะไรบุ
อยู่ใส่อยู่ใส่ห้องนี้บ่
ฮะ
ในห้องนี้บ่
ในห้องไปเปิด เก็บ
นี่หันแล้วยืนอยู่นี่
แมน ผมก็สงสัยอยู่ว่าเรามาเฮ็ดหยัง
ยืนอยู่นี่ หันบอกน้ำอาจารย์นักดนตรีค่าเดียวเสีย
แผ่นกล่องกับคุณมาเสียไหม
อืม
ห่วย ไม่บอบอผมสงสัยว่าอาจารย์อำนวยมาทำอะไรที่นี่
ใช่
ห้องแอดมินนี่มันคือโอ้โห
เฮากำลังสงสัยกำลังสิยางมาเบิง
ที่แรกว่าจะไปกินข้าวแล้วเด้นี่
อืม
ทดอดบ่ได้อีหลี
กำลังสงสัยกำลังยางมาเบิงหันบอกน้ำอาจารย์นักดนตรีแป๊บเดียวเสีย
เสีย
แล้วเห็นน้องไม้นี่เดินออกมาจากห้อง
มันมันจังหวะเดียวกัน
แสดงว่า
เสียไปใส่
แสดงว่าเปิดประตูรับไปแล้ว
นี่ยังเหรอ
ยังอ่ะ
เว้ย ยังเหรอพุ่นเว้ย
โอ้ยเอ้ยไปนั่งขี่อยู่พุ่น ห้องน้ำมันมีลือ
โอ้ย ได้คนเด่นยังกัน โอ้ย
เวลาเวลาแก้เขินน่ะ
โอ้ย ปาดด้วย
เออ
โอ้
ไม่ยังอีก
โอ้บัดได้เถียเราออกประตูหลัง
โอ้เราออกประตู
เราออกประตูหลัง
ออกประตูประตูหลังนั่น
นี่ประตูหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เดี๋ยวนะอาจารย์นะเจ้าอย่าเป่าไปเส
ประตูหลังพร้อม
แมน
เออ
เออมันมีประตูหลังโอ้ย
อาจารย์
ผมก็ว่าอยู่
บ่รอดบ่รอดบ่รอด
โอ้ยโอ้ย
มันบ่แม่น
เว้ย
แว่นตาดำ
เอาก็มาจับอึ้งแหมตูหลังน้ำ
เจ๊กว่า
ฮะ
ลบสายตาโดยการใช้แว่นตาดำเนี่ยมันมืดแล้ว
อีหยังอีกผม
มัน
เอาโทรศัพท์ก็บ่มีค่ะเด้
มานั่งเฮ็ดคอนเทนต์ผมถ่ายคอนเทนต์
เต้นอะไรเขาจะได้
เอ๊ะแต่ถ้าได้จังวีเลยเด้อนี่
โอ้ยเอาเอาเอาโอ้ยกล้องข่อยเสียไปไหนวะ
บ่แม่นแล้ว
แม่
แล้วมาลี
โอ้ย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 หนีก่อนบัดนี้
แล้วมาลีอยู่นี่มาหันนี่ แล้ว
หนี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 
เนี่ย
เฮ้ยเจ้าผู้เจ้ามาอย่างเดียว
มันบ่ มันบ่แม่นแล้ว
เออ
แม่นโอ้ย
มันบ่แม่นแล้ว อาจารย์อาจารย์ก็ให้เกียรติผมแหน่
เอาผู้ใดนี่
อาจารย์ก็ฮู้ว่าผมติดตามน้อง
มือ
แค่อันนี้น้องอยู่อาจารย์ก็ให้
เออก็จะติดตามได้บ่ได้ดึงรถติดตามขึ้นเงินเงินนี่ได้ล่ะ
จังได๋อันกำลังสิชวนฮอดดีไปกินข้าวหันกลับมามายืนอยู่หน้าห้อง
เอาเป็นอีหยังอ่ะ
สิเบิ่ง
ข่อยมาเฮ็ดคอนเทนต์ข่อยก็ไม่เฮ็ด
สิเบิ่งรูปบ่
เออ
สิเบิ่งรูปสิเบิ่งรูปบ่
ฮะ
สิเบิ่งรูปบ่
เถียงกัน
บ่
เฮาย่างมา
บ่มีบ่มี
ย่างมาหันคุย
ผู้ใดก็ย่างมาได้ตัวนี้เขา
ย่างถามอาจารย์
เออ
เขาบ่ได้ห้ามเด้ล่ะ
นั้น ย่างถามอาจารย์นักดนตรีกินข้าวกับหยังกับตำตำบักฮุงเนี่ยเนาะ
อืมตำหุ่ง
ตำบักฮุงผัดบักทั่ว
เออแงกกลับขึ้นมา
เสียหันกลับมาเสียอาจารย์เสีย
อืม
สิเสียไปจ้ะ
เสียอยู่นี่พอดีอยู่หน้าห้องพอดีนี่ไหม
เขาเอาไปซ้อมก็เสียเนาะ
ฮะ
หมายถึงว่าหายไป
อ๋อหาย
หายบัดมาหายอยู่หน้าห้องแอดมินนี่ไหม
หายอยู่หน้าของแอดมินบัดแอดมิน
เอาล่ะ
ไผสิบ่สงสัยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวจะมาสงสัยอีหยังผู้ใดก็ย่างไปได้ตัวหนึ่งย่างย่าง
เออ โอ้เพิ่นย่างไก่มาซื่อ
มันสิมัดเงากะสิย่างมาถ่ายต้นมะม่วงตัวไอ้เนี่ย
เห็นว่ากะเฮ็ด
โอ้
สิมาถ่ายคลิปไหม
เห็นว่ากะเฮ็ดคือเพลงแดงจิตรกรหลาย
เพลงหยังเดี๋ยวนี้
มาจังไหนเอาไปจังไหนล่ะ
ขี่ใส่ใจไอ้แต่คน
โอ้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 ยคือติดติดแล้วก็สี
<laughs>
เรียกไปลองโอ้ยเนาะเอาปิดคลิปสนีเด้อ
อันนี้ก็หัวถือหัว
เอา
ครับพี่น้อง
ถือใจยิ้มเปื้อ
เอา
คลิปหน้าพ่อกัน
ยิ้มเปื้อ
โอ้
ไหมเด้อครับครับ
พู ดน่ะโทรศัพท์มาอยู่พี่น่ะ
เออ
โทรศัพท์หนู
เออนั่นมีแต่ปอก
โอ้ยหนีกันสุด
ไปแล้วไปแล้ว โอ้บัดได้เที่ยเรามาถ่ายคอนเทนต์
ผมมาถ่ายคอนเทนต์
แต่ว่าบ่มีโทรศัพท์
แต่ว่าบ่มีโทรศัพท์ เก็บงำเข้าเป็นสิ่งที่น่าสงสัย
ย่างหนี
อีกหนึ่งคลิปวิดีโอ โอ้ไปแล้ว
ไปอาลาดพี่น้อง
เอาสัมผัสน้องไม้ก่อน
เป็นยังไงกันวะ
คือว่าบ่สบายบ่เป็นหยัง
บ่สำบายค่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่
ครับ ก็ครับพี่ครับพี่ แน่
ถึงแล้วน้องไปเราต้องแต่ถามกันทันตัว
ครับ เป็นไงไอ้สบาย
ดีค่ะดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับเป็นไงล่ะเป็นไงอย่าไปไกลอย่าไปไกลเขา
ไข้ค่ะหัวแต่
ฮะ
อย่าไปไกลเชื้อโรคสิมาติดเรา
หัวแต่ดี
โอ้เขาใกล้บ่ได้เขาใกล้บ่ได้
โอ้เชื้อไข้เชื้อไข้แม่น
หัวแต่เซาค่ะ
บ่ครับ
ว่าแต่เศร้า
เมื่อคืนเป็นค่ะ
อย่าเป็นหยัง
ไข้ค่ะ
เป็นใคร
น่ะแม่น
ที่หลังอย่าเป็นใครได้เป็นแฟนอายดีกว่า
อื
ว่าสิไปฉีดยาแต่ว่ามันหายก่อน
ม
อายมีเข็มไหม
แต่ว่าเพิ่นว่าเข็มน้อยฉีดบ่หายเด้อค่ะ
<laughs>
เออแต่ห่วง ไอ้สามารถอัพให้มันไงได้ เข็มอยากได้ส่ำใด
บู
อืม
อืมโอ้ยเนาะ
บอกได้เลยบ่ค่ะ
แม่น
อยากได้เท่าใดก็คือบอกได้เลยกำหนดได้เลย
แม่น
อืม
เพราะว่าอ้ายเรียนหมอมาก่อน
อ๋อ
แต่ว่าหมออื่นน่ะบ่เรียนอ้ายเรียนฉีดยาอย่างเดียว
อืม
อ๋อ
สียางงัวสียางหยังสิ
ตรวจภายนอกภายในก็บ่ได้เรียนแม่นบ่คะ
เรียนเรียนอันนี้เรียน
<laughs>
มันต้องตรวจก่อนเด้ก่อนฉีดยา
แสดงว่าไข้แล้วล่ะเบิ่งแล้วไข้แล้ว
ไข้แล้วมันต้องก่อนจะฉีดนี่มันต้องพีเบิ่งคักๆเดะ
อืม
อืม
สั่นตัวมันจั่งสิแม่น
อืม
ตามตามกำหนด
อีหล่ากินข้าวแล้วไป
กำลังสิกินค่ะ
กินกับหยังบัด
ซื้อคอหมูย่างมา
ซำพ้ออาจารย์อำนวยย่างมานี่
เรามาสิมากินข้าว <laughs> เราสิมากินข้าวแล้วหิวข้าวบ่ได้แท้
บ่แม่นผู้ใดเป็นผู้สั่งมา
บ่เพิ่นมาเบิ่ง อั่น ความเรียบร้อยให้ค่ะ
มาคุมื้อบ่
มา บ่ค่ะ พึ่ง หัวแต่มามื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้มี
คือมาถูกมื้อ
เหตุการณ์นิดนิดหน่อยหน่อยค่ะเพิ่นก็เลยย่างมาเบิ่ง
เหตุการณ์อิหยัง เหตุการณ์แนวใด
บ่สบาย
แม่นค่ะ
บ่แม่นดอก อันบ่สบายนี่อ้ายก็รู้อยู่ อ้ายว่าอ้ายสิย่างมาเบิ่งแต่โดนโดน
บ่ที่เจ้าบ่ได้มาเมื่อคืนเจ้าไปไส
ฮะ
สารภาพมาดู
อย่าปากแรงเด้อ เก็บไว้เป็นความลับ
เลาว่า
อืม
เมื่อคืนนี่ซ้อมปกติแล้วว่าซ้อมมื้อมื้อมื้อคืนบ่มาเลยจนว่าสอดแจ้งถิ่มซื่อๆก็บ่เห็น
ลุกขึ้นมาเปิด
แล้วแล้วก็น้องมายก็ไม่สบายก็ไม่มาเหมือนกัน
ใช่
เมื่อคืนนี้กับผมก็บ่ฮู้ว่าอิหยังเกิดขึ้นอะไรยังไงคือเก่าล่ะลูกพี่คือเก่าผมล่ะ
<chuckles>
มักถิ้มระเบิดไว้ให้
<laughs>
เอฟ ซี แฟนคลับเขาเจ้าสงสัย มันเว้าน่ะมันบ่เคยเอา อั่น
<laughs>
มันบ่เคยแบบอันนี้เดะ
โอ๊ยนึกถึงเขาเลย
มันเว้า มันเว้าเล่นน่ะมัน แต่ส่วนมากมันจะเอาความจริงมาพูดเล่นด้วยนะฮ๊อดดี้น่ะ มันไม่ มันเอาความจริงมาพูดเล่นให้เราแบบบางเทื่อเอาความจริงมาเว้าเล่นจนเราไปบ่เป็นก็มี
บ่ เอ้าพี่น้องครับมื้อหวังว่ามื้อแลงนี้ก็สิบ่เป็นคือมื้อคืนนี้เนาะครับเนาะก็หวังว่าจะเห็น
อืม ไคแหน่แล้วบ่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งเขาซ้อมมื้อแลง
ครับ
มื้อแลงหนูก็สิไปเบิ่งคือกัน
อืมนั่นเห็นบ่
เพราะว่าเมื่อคืนบ่สำบาย
นั่นเด้
ไปให้อ้ายจับเบิ่งแหน่ บ่แม่นจับแขน จับแนวอื่น
หน้าผากบ่
บ่
วัดความดันวัดความร้อน
จั่งใดซั้น
หือ
หมอเขาจับอันใดคะ
หมอเขาก็สิเปิดขึ้นเดะ
<laughs> เปิดผมขึ้นเด้มันเพราะว่ามันจะสิแม่น
เอ้ เออโอ้ย คิดนำบ่ทัน
การที่จะจับหน้าผากจะแตะดูมึงเบิ่งอุณหภูมิแหมอ้ายเบิ่งอุณหภูมิของร่างกายครับ
อืม อุ่นบ่ ร้อนบ่
ครับแม่นตอนนี้ไข้ลดแล้วแม่นบ่ไปหาหมอแล้ว
แม่นค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
อ่า เอ้า
เอา
ให้ตั่วก็เซาหั้นตั่ว
ขอให้ ขอให้น้องไม้หายเร็วๆ
อืม
ครับหายเร็วๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเร็วๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้คือเก่าละเอา
บ่ต้องบอกผ่านสื่อก็ได้ดอกประสาไอน่ะ
ไม่ <laughs> I love you <laughs> โอ้ยถูกเม็ด
ไอจนเมื่อยแหม
อืม
แบบ
ไอ
ปกติไข้บ่เคยไอ มารอบนี้ไข้แล้วไอ
อ่ะ
นั่นล่ะ
มันโอ้เพียงมาแล้วเลยแล้วชัวพี่น้องครับผม
บ่ฮอดบ่ฮอดไปเลย
พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับว้ายไม่ได้เปิดเพลงสวัสดีครับน้องไม้ครับ